ปืนไม่มีเพื่อน แล่นไม่ออก ซอยแหน่ ซอยข้อยแหน่ โอ้โห ตามมา งานเข้าแล้วกู อย่ายิง อย่ายิง อย่าทำผม
เฮียมันเห็น โอ้ย
เฮ้ย เกือบหลับแต่ผมกลับมาได้ เดี๋ยว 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 เอา
แล้วแม่งออกมาซ้ำเลย
ตายหมดเลย
เป็นเหี้ยอะไรวะ
ผมซุบก่อน ไป อุ้ย ระเบิด โคตรแม่ง เดี๋ยวจะโดนวะ เพื่อน ช่วยเฮาด้วยเพื่อน เฟี้ยวจ้า ได้ของอิ่มเลยทีนี้ มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ซองยาวอะ ไปดิ